ครับ สวัสดีครับ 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 มาตอบคำถามน้องก่อนนะครับ ว่าผมยอมรับครับ คนเดียวที่ผมเก็บยอดตอนนั้นนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเก็บยอดก็ผมถามรายละเอียดก่อน สอบถามรายละเอียดรายละเอียดชัดเจนแล้วว่าถูกคนถูกตัวทำจริง ที่ว่านี่จริง ที่ผมสอบถามที่ผมทำนะครับ คือนั่นผมมองว่าโหดร้ายเกินครับ ที่ตอนนั้นผมดูข่าวอยู่ด้วยกับไอ้คดีนี้นะครับ แล้วบังเอิญเข้าไปที่ผม แต่รายละเอียดอะไรผมก็คุยไว้ในรายการคุณโค้กแล้วนะครับ คุณโค้กได้สัมภาษณ์ไป ผมก็ได้เล่าให้ฟังรายละเอียด แล้วไปฟังที่นั่นครับ ตอนนั้นผมเก็บยอดครับ วันสามทีครับ ผมเตะวันสามทีครับ แต่ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้น ซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมอะนะ แต่ว่าบังเอิญที่ผมดูข่าวแล้วมันเป็นการข่มขืนที่โหดร้ายเกินครับ ข่มขืนเด็กอะไรประมาณนี้ครับ ก็รอฟังรายละเอียดของรายการคุณโค้กนะครับ ยอมรับครับ ตอนนั้นผมเตะไปคนเดียว คดีเดียว